เราจะไม่ให้หัวอาหารแล้วนะคะ มาให้หัวอาหารปลากันค่ะ เราก็จะให้มันประมาณ อันนี้สองอาทิตย์แล้วมั้งเนาะที่บ่ได้ให้ให้หัวอาหารนะคะสองอาทิตย์แล้วล่ะที่เราไม่ได้หัวอาหารเขานะคะ ให้หัวอาหารปลาเบิ่งรอบๆบ้านกันนะคะ วันนี้อากาศครึ้มอากาศครึ้มมากเลยเหมือนฝนสิตกเนาะค่ะแต่ก็สิบ่ตกละมั้งค่ะหรือจั่งใดเดี๋ยวรอเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าสิตกหรือบ่ตกเนาะอันนี้จะแปดโมงแล้วเด้ไม่เห็นแสงตะเวนเลยเด้อค่ะมะละกอเมื่อไหร่จะติดลูกให้เนาะปลูกบ่หลายเด้อค่ะเด้อผักสวนครัวผักนางละนิดละหน่อยปลูกอย่างละนิดละหน่อยพอไว้ได้กินสองสามคนเรานะคะผักตบอ้อยบ่ใหญ่ดอกค่ะ <laughs> ปล่อยให้ปลากินเบิดแล้ว ปล่อยให้ปลากินเพราะว่า เราสิบ่ให้หัวอาหารเด้ค่ะ ผักตบ เราจะไม่ให้หัวอาหารปลา ปลาก็เลยกินผักตบเนาะ รากมันก็เลยบ่นั่นเลยค่ะทุกคน <laughs> มันบ่มีรากแล้วก็สิบ่ได้ปรุง แผ่ไหมค่ะ มันมันจะ แผ่ไปหน้าเนาะค่ะ มันอาจสิตายด้วยซ้ำไป <laughs> เพราะว่ามันมีรากเลยเนาะ ปลากินหมดแล้ว ปลาดุกกินค่ะทุกคน จะไม่มีรากให้เรา <laughs> มีแต่นี่ <laughs> สิมียอดจักหน่อย สิบ่ได้กินดอกค่ะ ว่าสิไว้กินนั่นดอกมันเนาะ ว่าจะเอาไว้ อั่น กินดอกผักตบไหม สิบ่ได้กินดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปลากินหมดแล้วค่ะ ปลาก็ว่าตัวปลาตัวใหญ่แล้ว อยู่ในนี้หลายอยู่เด้อค่ะ เหลือหลายอยู่ อ้อยบ่ได้จับหมดเด้อค่ะ อ้อยจับทีละสิบ ยี่สิบเนาะค่ะ ประมาณนี้ ก็น่าจะเหลืออยู่ร้อยกว่าอยู่ค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่มากแล้วตอนนี้ เนาะ ตัวใหญ่ที่เขาขายอยู่ตลาดได้แล้วค่ะ แต่อ้อยจะไม่ปล่อยเด้ อ้อยจะไว้จะกินอยู่นี่ไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เพราะว่าเวลามันบ่มีมันก็บ่มีเนาะค่ะ เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวแล้ว เนาะ อีกไม่กี่เดือนก็เกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าเออรอ ไม่ได้กินปลา ไม่ได้กินปลาธรรมชาติ เราก็กินปลาเลี้ยงนี่แหละค่ะ เพื่อ เพื่อบ่มีปลาธรรมชาติเนาะค่ะทุกคน ถ้ามีปลาธรรมชาติเราก็กินปลาธรรมชาติของเราไป แต่บ่มีปลาธรรมชาติเราก็กิน เราก็ ทำเป็นอาหารได้ไหมเนาะ เนาะค่ะ อากาศครึ้ม อากาศดีค่ะทุกคน น่านอน <laughs> น่านอนเว้นที่สุดเลย พริกเราก็เก็บไปกินแล้วเด้ ไม่มีไม่กี่ต้นเอง เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดต้น แปดต้นเราก็สบาย ซื้อเขากินนะ <laughs> แม่นบ่คะ <laughs> ซื้อเขากินด้วยใช่ไหม ต้นมะเขือก็เอาออกแล้วค่ะ ก็เหลือแต่พริก เราไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเด้ ไม่ค่อยทะนุถนอมเขาเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยดูแลเขาไหม เนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกชุกหลาย ช่วงนี้ ก็ยังบ่ทันได้ค่อย ยังบ่ได้ดูแลเนาะค่ะ เดี๋ยวให้ฝนตก เราจะสิดูแลเขา นะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรบ้างเนาะ กำลังติดดอก ดอกเยอะนะคะ ก็ฟังเสียงพิณไปด้วยนะคะ แล้วก็ดูดู ดูบริเวณไปด้วย บริเวณบ้านไปด้วยนะคะ บ้านยังไม่เสร็จ เราก็อยู่ไปนี่แหละค่ะ ทำยังไงได้ <laughs> ตอนนี้หาตังค์ไม่ได้เองแล้ว เนาะ เราก็เคยทยอยทยอยทำ ทำบ่เสร็จก็บ่เป็นหยังค่ะ ทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเราอยู่ได้แล้ว ชีวิต แม่น้ำอ้อยวันๆก็อยู่แค่นี้แหละค่ะ อยู่ที่บ้าน คือไม่ได้ไปไหนมาไหนเนาะ ก็ขอบคุณมากมายด้วยค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ